สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกครั้งกับช่อง FEELFERN Channel นะคะ วันนี้นะคะเราจะมา REACTION BEHIND งาน GALA ของดับแสงรวีนะคะทุกคน ซึ่งจริงๆแล้ววันนั้นเราก็แบบว่ามีการแบบไปเกาะขอบอยู่ด้านหลังมองผ่าน คอมองผ่านอะไรอย่างเงี้ยของพี่ๆนักข่าวอะไรอย่างเงี้ยนะคะทุกคน เพราะว่าคนเยอะมาก คนเยอะมากเลย แต่ก็ไปรับบรรยากาศสักนิดนึงนะคะทุกคน แล้วคือวันนั้นเนี่ยแก๊งดูมันดิคือมากันแบบจัดเต็มอยู่ในชุดสูทแบบแบบเต็มเลยอะทุกคนแบบหล่อทุกคนเลย รวมถึงศิลปินท่านอื่นๆที่เขามาร่วมงานก็คือแต่ละคนคือจัดเต็มมาก ทีนี้เราไปดูกันดีกว่าว่าการรวมตัวของแก๊งดูมันดิไม่ใช่แค่เจนหนึ่งอย่างเดียว เจนสองอย่างเดียว หรือว่าเจนสามอย่างเดียว แต่คือรวมทั้งหมด จะวุ่นวายขนาดไหน น่าจะมัน น่าจะสนุก น่าจะแบบว่าวุ่นวายเจียวจ้าวกันพอสมควร ก็เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ
เชิญครับมา ในระหว่างที่เขาเดิน
นี่คนเยอะมาก แล้วก็อยู่ข้างๆแถวๆนั้นอะได้ฟัง NuNew กับ NuNew กับพี่ซีแบบว่าร้องเพลงด้วยวันนั้น ได้ยินได้ยินเสียง ต้องใช้คำว่านี้ดีกว่า แล้วเจมส์คือหล่อมาก เกิน ทุกคนวันนั้นน่ะ ถ้าจะไม่ผิดชื่อกล้องหรือเปล่า
สวัสดีครับทุกคนวันนี้เป็นวันที่ทุกคนในดูมันดิมารวมตัวกันนะครับผมเพื่อที่จะไปดูหนังเรื่องดับแสงระวีนะครับผม
หล่อมาก
เดี๋ยวมารายงานตัวหน่อย ไม่ไรไม่ไร วันวันนี้เราไปดูหนังเรื่องอะไร
ไม่ลายไม่ลาย
ไอรอนแมน โอเค
<laughs>
เราให้ทุกคนแต่งหน้าทำผมเสร็จก่อนนะครับผมก็เดี๋ยวผมขอตัวไปกินข้าวก่อน
โอเค
ขอไปเติมลิปด้วยเพราะอยู่ในกล้องน่าจะปากซีดโอเคครับเจอกันครับ
ไม่สิ อันนี้คือหล่อแล้ว
จะบอกว่าครั้งนี้นะฮะเป็นครั้งพิเศษมากนะครับ
ทอมมี่
เพราะว่า เพราะว่าเราไม่ได้ถ่าย vlog กันนานมากจริงจริงแล้ว
โอ้โหแล้วน้องนัท หุยทุกคน วันนั้นไม่เห็นน้องนัทกับพี่แม็กล่ะ เพราะว่าเราไม่ได้มาตอนที่เขาเดินเข้าไปตอนแรกใช่ปะ ไม่รู้ว่ามีเดินหรือเปล่า แต่มาไม่ทันตอนแรก มาน่าจะเกือบกลางๆแล้ว แล้วก็คือมาทันแค่ที่เห็นใกล้ๆ คือตอนที่เขาเดินไปที่ backdrop เพื่อที่จะไปแบบสัมภาษณ์ใช่ไหม ก็เราไม่ได้เห็นน้องนัท แล้วคือน้องนัทน่ารักมากเลยทุกคน กับแว่นอันใหม่ แว่นกุชชี่อันใหม่ใช่ไหม น่ารักมาก เหมาะกับน้องมาก แต่ว่าไม่เห็นแบบคุณชายแบบน่ารักสุดๆเลยอ่ะ
ตอนนี้แบบรวม gen โตแล้วก็ gen เด็กครั้งแรกนะครับที่แบบรวมแบบเยอะขนาดนี้
ดูดีน่ารักมากดูดีมาก
ภายในห้องนี้นี่ว่าเยอะแล้วนะครับผมแต่ข้างนอกนี่คือแบบพี่ๆทุกคนก็คือกำลังแต่งหน้าเตรียมตัวเพื่อที่จะไปแสดงความยินดีกับเพื่อนๆของเราที่แสดงดับแสงรวีด้วยนะครับผม
จริงวันนี้นัดเช้าด้วยนะ อื่นๆ
<laughs>
ใช่ครับผมก็เราเดิน
เดี๋ยวครับ
เราสวัสดีครับครับผมขอเชิญ
เดี๋ยวพูดแล้วนะ
เขาแต่งหน้ากันตั้งแต่เช้าเลยเหรอ
ผมก็ถ่าย vlog ฟิลเซลฟี่นะฮะแต่ไม่ได้ถือกล้องเองพี่เขาบอกให้เอามือจับเฉย
แรงมาก
เอามือ นี่เราไปดูว่าข้างบนมีใครบ้างผมจะไปกวน
นี่นะครับ
เป็นกล้องเบื้องหลังที่คมชัดและสวยงามสุด
ขอถือกล้องได้ไหมครับตอนนี้ผมรับบทเป็นตากล้อง vlog ไหนใครถ่ายอยู่
ๆ โอ้
ทำไมหล่ออ่ะ
<laughs>
เมื่อกี้งงว่าเมื่อกี้มีเสียงอะไรสวัสดีครับนี่ถ่ายแล้วอยู่ ถ่ายแล้วอยู่แล้วถ่ายอยู่
สว่างขึ้นแล้วก็ลดอันนี้แทนโอเค
โหหล่อเกิน
เดี๋ยวจะพาลงไปทัวร์ชั้นสองครับผมตอนนี้เราก็อยู่กับเจ้าของบ้านนะฮะวันนี้เขาจะหล่อนิดนึง
ไม่ชินเลยครับ
ตาม ตามธีมของงานเลยครับผมนานๆ
ทีมทักซิโดใครคิด
ใครคิดอันนี้ผมไม่รู้ไม่รู้เหมือนกัน
อ่า
ไม่ชินเลยอ่ะ
คนในบ้านเยอะอย่างนี้พี่ออฟรู้สึกไงบ้าง
อุ่นอุ่นครับ
อุ่นครับวุ่นวายดีครับ
สุด
ตอนนี้ก็เริ่มเสร็จกันหลายคนแล้วนะฮะพี่มาร์คก็ท้ายๆแล้ว ไม่ค่อยได้ใส่สูทเต็มขนาดนี้ทุกคนจะแบบว้าว
เออ
คือผมขอพูดก่อนเลยว่าเด็กทุกคนเนี้ยที่แบบไปออกงานอีเวนต์อ่ะคือแบบเวลาพูดการวางตัวเนี้ยมาจากพี่ gen แรกหมดเลยก็อย่างเช่นแบบการแบบวาง pose เอยหรือว่าการพูดการยืนแม้กระทั่งการเดินแถวอ่ะพี่พี่ gen หนึ่งจะเป็นคนสอน gen สองแล้ว gen สองก็ไปสอน gen สามต่อรุ่นแรกอ่ะจะเป็นรุ่นที่แบบชัดสุดละ
พูดถึงดูมันดิก็จะเป็น character ของดูมันดิ
อ่าใช่ก็แบบว่าถ้าเผื่อใครที่ลอง
แต่ gen หลังๆมาก็จะค่อยๆชัดขึ้นเรื่อยๆนะ
ก็จะ character แตกต่างกันออกไป เด็กทุกคนเนี้ยเขาก็จะเอาแบบ gen หนึ่งเป็นตัวอย่าง
ขอบคุณมากเลยครับ
อะไรก็ตามแต่เฮ้ยอันนี้แบบสาระจริงๆสาระสาระ
เขาแนะนำเด็กใหม่สุดตอนนี้แต่งหน้าอยู่เขาบอก
เจมส์ผมทรงนี้ดีมาก
เขาดื้อหน่อยตรงเนี้ยก็ต้องแบบได้ฉายาเขาว่าดื้อเฮียนะฮะ
เฮ้ยไปไหนนะ
นี่ดื้อจริง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
อันนี้ไม่เรียกดื้อเฮีย อันนี้เรียกเฮียดื้อ
รอตั้งนานนั่งมาชั่วโมงแล้วเนี่ย
อะไรของคุณเนี่ย
หล่อเลี้ยวครับ
อ๋อหล่อเลี้ยว
อ๋อ
วันนี้มาในทีมหล่อเลี้ยว ไม่เคยเห็นพี่ออฟลุคนี้อยู่ด้วยกันมาเจ็ดปี
ทุกคนก็เลยว้าว
จริงเหรอ
ใช่
เอางี้ก่อนช่วงนี้มีอะไรตื่นเต้นบ้าง
อ๋อโหเยอะมาก
อาจจะแบบมีใส่สูทแต่ไม่ได้เต็มยศขนาดนี้ปะ
จะมาทันไหมสายตื่นเต้นละหนึ่งเรื่องที่สองปวดท้องตอนอยู่บนทางด่วน
เฮ้ยมันเป็นมันเป็นเรื่องที่แบบ
ทุกคนชอบเวลา gen หนึ่งอยู่ด้วยกันมากชอบมากคือแบบ ความ gen หนึ่งมันจะมีความเก่าของเขาอะนึกออกปะเวลาเขาอยู่ด้วยกันแล้วแบบมันมีความฮาเออ ถ้า gen สองก็คือน่ารักขึ้นมานิดนึงอย่างงี้ใช่ไหมเดี๋ยว gen สามต้องรอดูว่าแบบเวลาเขาอยู่รวมกันแล้วมันจะเป็นยังไง ซึ่งเห็นว่าเขามีไลฟ์กันด้วย ซึ่งเราไม่ได้ดูอะตอนนั้นทุกคนงานยุ่งมาก เดี๋ยวมาตามเก็บทีหลัง
ใช่ว่า
ถามชู่ดิ
ไม่ไม่กดช่องเบา หนังเรื่องแรกที่เพื่อนเรา หรือว่าที่ค่ายเรานักแสดงนำ
จริงๆก็คือแบบค่อนข้างใหญ่อยู่นะ
เขาเรียกผู้จัดร่วมเลย ก็อยากจะไปเดินพรมในงานนะว่าแบบ
แล้วถ้าเขาไม่ให้เดินทำไงครับ
เดินก็วิ่งไม่ทันแล้วกัน จะตื่นเต้นอีกหนึ่งเรื่องแล้วคือจะจะเตรียมตัวไม่ทันแล้ว
เพราะว่าเนื่องจากเวลาเรากระชั้นชิดมากครับผม แต่ตอนนี้น้องใหม่นะฮะน้องตีตีสวัสดีครับตีตีครับ เรายังไม่เคยคุยกันเลยนะเนี่ย วันนี้ตื่นเต้นไหมครับ
สุดๆครับ
สุดๆ
ใช่
เคยออกงานอีเวนต์ของดูมันดิบ้างปะหรือว่างานนี้งานแรก
นี่งานแรกเลย
แต่ดูทรงเราน่าได้อยู่แล้วแหละ
โอ้ยขอบคุณครับ
ขอบคุณ
วันนี้ยังไม่เจอเพื่อนเลยครับเจอแบบแต่รุ่นพี่เจนสองแล้วก็แบบแนะนำว่าต้องทำยังไงดี
ฝากน้องด้วยนะครับผม ตอนนี้จะมีผลงานอะไรมาให้พี่ๆเขาติดตามบ้าง
ก็รอติดตามดีกว่า
อ๋อได้ครับผมในค่ายดูมันดิก็น่าจะน่าจะมันทุกคน
หน้าตาน่ารัก
ออกมาแล้วจะออร่าพุ่งขนาดไหนเพราะว่าแค่มองไกลๆก็แบบว้าวแล้วนะครับ
นี่ นี่
วันนี้พวกเรามีนัดประชุมหุ้นกัน วันนี้รู้สึกเจอคนเยอะแยะมากฮะแต่ว่าตอนนี้ทุกคนเริ่มทยอยออกไปแล้วไง แต่ว่าเดี๋ยวที่งานผมคิดว่าน่าจะเยอะมากอะ
ทำไมเยอะมากเนี่ยเมื่อที่นี่ก็เท่าเดิมไปที่งานก็
ก็ที่นี่คือมันมีสามชั้นไง คือทุกคนอยู่คนละชั้นไงใช่ป่ะนี่ก็อยู่ชั้นหนึ่งป่ะ
ใช่ผมอยู่ชั้นหนึ่งยิมอยู่ชั้นสอง
อ๋อกระจายกระจายกัน
วุ่นวายเดินมาไม่เจอใครเลย
เราอะสิคนเดียวเลยที่ไม่เจอใคร
ไม่ลงจากเฮลิคอปเตอร์ไง
ผมก็ลงจากเฮลิคอปเตอร์มาเหมือนกันครับ แต่ว่า
อันนี้คือคนไทยอะ พูดไปเรื่อย
บ้านมีสี่ชั้น
อ่า
อยากให้เก็บภาพตอนที่แบบทุกคนเดินเดินมาพร้อมกันแบบแบบครบแก๊งอะ
เหมือนมาเฟียเลยแก๊งมาเฟียเลย
ไม่แบบเดินมาครบแก๊งแบบ feel feel แบบหนุ่มหล่อเท่เดินมาเป็นกลุ่ม
แต่ไม่ใช่กลุ่มเราครับ
เฮ้ยเขาได้นะ
โอเคโอเคไม่ไม่ค่อยได้เข้ากล้องเท่าไหร่ขอขอขอ
เฟิร์สคือได้แล้วว่ะคือแบบ
วิ่งวุ่นหาไม่รู้พี่อยู่ไหน
ดูมันดิเต็มตัวแล้วดูดิน่ารัก
เป็นใส่เพลงเท่ๆ
โอเคได้ได้ได้
มามาโอเค
ห้าสี่สามสอง
ไหนอะใส่เพลงไม่มี เอ้ยเอ้ยมันได้ว่ะเขิน มันแบบจักรจี้
ในเรื่องของดับแสงรวีครับ
อืม
บอกเลยว่าแอบได้ยิน spoil มาจากคนรอบตัวว่าน่ากลัวมาก
โอ้โหน่ากลัว
ก็ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับนักแสดงทุกท่านเลย
ใช่แล้วครับนี่นี่พี่แม็กซ์อยู่ตรงนี้นะทุกคนนิดนึงนิดนึง insert หน่อย
โอ้โหสวัสดีครับยืนเฉยๆมึงอะเอากล้องแพนหากูเองไอ้ยินแล้วมึงก็ไปเลยนะ
เฮียอีปะเนี่ย โยนมาให้
เจอกันที่งานกาล่านะครับเจอกันครับ
ทุกคนคือเขาต้องต้องมีบ้านใหม่ที่มันใหญ่ขึ้นจริงๆอะทุกคนดูจำนวนคนนี้เลยคือแบบ
ครับ
สุด
เจอกันครับ จากการที่ผมเนี่ยได้เจอกับซีนิวช่วงหลังบ่อยมากนะก็เลยรู้ว่าเขาทุ่มเทเขาแบบเหนื่อยมากกับการถ่ายหนังเรื่องนี้นะครับออกมาต้องสนุกแน่นอนเต็มที่แน่นอนนะแล้วก็รอดู
เสียแต่เสียดายอย่างหนึ่ง
ตอนคืนฮะ
ในดับแสงรวีอ่ะจากที่ดู end credit อะทุกคนมันน่าจะมีหลายฉากแบบหลายฉากมากๆที่แบบเขาถ่ายกันไป แต่ว่ามันไม่ได้ถูกเอามาฉาย หรือว่าแบบไม่ได้ on อะไรอย่างเงี้ย มันน่าจะมีหลายฉาก เออ เสียดายแอบเสียดาย แต่ว่าเข้าใจว่าแบบมันอาจจะมีเวลาจำกัดในการฉายถูกปะ มันก็จะต้องตัดบางช่วงออกอะไรอย่างเงี้ย ถ้า เราแต่ถ้าเราว่านะทุกๆฉากที่มันได้ถ่ายทำไปแล้วแบบ ทุกฉากมันได้ออนเนี่ยมันน่าจะแบบกลมกล่อมกว่านี้มากๆโอ้แต่จริงๆแค่นี้ก็กรี๊ดกร๊าดสนุกสนานเลยทุกคนอืมตอนนี้คือถ้าไปให้ไปดูอีกรอบนึงคือแบบ กะได้แล้วว่าเอ้ยผีจะมาแล้วเปล่ามันจะมี บอกไม่ได้ spoil ไปต้องไปดูกันเอง เฟิร์นไปดูมาแล้วประมาณสองรอบอาจจะมีรอบที่สามสี่ต่อไปนะทุกคน
และตอนนี้เราอยู่กันที่
อยู่กันที่ไหนครับน้องกล้อง
ที่บ้านครับ
อ่าครับผมที่ออฟฟิศ เราจะบอกว่าครั้งนี้ทุกคนน่าจะพูดหมดแล้วว่าพร้อมหน้าพร้อมตาหมดเลยใช่ครับอันนี้น้องชื่ออะไรนะ
ชื่อสุดหล่อ
โอ้โห
จริงๆไม่ไม่น่า ไม่น่าถามเลยเพราะว่า
เตอร์คือแบบว่าหน้าเตอร์คือเตอร์คือตั้งแต่น้องเล่นแล้วเนี่ยพอสุดหล่อโอ้อย่างนี้เลย
อยู่แล้วแบบจริงๆต้องแต่งหน้าเลย เออเป็นไงบ้างได้ออก
ทายาทปะเนี่ย
รวมตื่นเต้น
ก็ตื่นเต้นครับวันนี้เจอทุกคนรวมตัวกันเยอะมากเลยแล้วข้างล่างวุ่นวายมากเพราะแบบทุกคนก็แต่งหน้าทำผมกันอยู่
วุ่นวายขนาดไหนอ่ะ อ่าคือตื่นเต้นมากเพราะจริงๆน้องเน็ตก็เป็นงานแรกๆเลยที่ต้องไปเจอกับคนสื่ออะไรอย่างเงี้ยครับ
น้องเน็ต
ก็ฝากเน็ตนะครับอันนี้ gen สามใช่ไหมนี่ gen สี่
โอ้ย
น้องเน็ตครับผมครับครับพี่เต้พี่ก้อง
เน็ตผมสั้นคือดี
ไปเจอพวกเราทั้งหมดในทั้งดูมันดินะครับผมที่งานกาล่าของ
แบบมันเห็นหน้าเขาชัดขึ้นอะ ดูดีทุกคนเลย เนี่ยไม่ไม่ทันตอนแรกที่เดินอันนี้แต่ทันตอนที่เดินไป backdrop
อยู่ๆก็
มาตามชื่อเรื่องค่ะชื่อเรื่องดับแสงรวีมีรวีแล้วก็ต้องมีคนคอยมาดับใช่ไหมคะ
โอ้ยคนนี้เหรอเนี่ยไม่โดนหรอกครับ
อุ้ย
เห็นเห็นหน้า
คือวันนั้นที่ไปก็ไม่ค่อยได้ยินเท่าไหร่ทุกคนเสียงมันค่อนข้างดังแต่คือเรื่องชื่อเรื่องที่ชื่อดับแสงรวีอ่ะ คือเราอ่ะไม่ได้เอะอะไรไม่ได้เอะใจจนกระทั่งเข้าไปดูแบบก่อนที่จะเข้าไปดูรอบแรกอ่ะ อยู่ดีก็คิดขึ้นมาว่าอ๋อNuNewชื่อแสงรวี ดับแสงรวีอ้าว ดับแสงรวี อ้าว มันแสงรวีก็ตายอะดิอย่างเงี้ย <laughs> ตอนแรกแอบคิดแบบว่าอ้าว ชื่อเรื่อง spoil หรือเปล่ายังไงหรือเปล่าอ่ะแต่ไม่ใช่ยังไงก็ต้องไปดูกันนะคะ
ใจดีแต่มามาให้กำลังใจมาอยู่เป็นเพื่อนหน้าเวทีอย่างเราขึ้นไปร้องเพลงก็ตื่นเต้นเหมือนกันแต่พอมองไปเห็นคนแล้วแบบ ดีใจที่คนมากันเยอะแฟนๆก็มาเยอะด้วย
ครับผมก็เดี๋ยวอนาคตก็ฝากภาพยนตร์ดับแสงรวีแล้วก็นักแสดงทุกคนนะครับผมในบ้านดูมันดิด้วยนะครับผมและที่สำคัญในวันนี้ก็อยากขอบคุณนะครับผมแขกผู้เกียรติทุกท่านผู้ใหญ่เยอะมากที่รู้จักหรือผู้ใหญ่แบบโอ้ทางช่องทางแบบใหญ่ๆทั้งนั้นเลยเนาะเรารู้สึกแบบเกรงมากแล้วก็ตื่นเต้นมากๆนะครับก็ขอบคุณมากครับผม
ขอบคุณครับขอบคุณพี่สื่อมวลชนด้วยครับ
แล้วก็แฟนๆโซนชัยนานุด้วยครับผมที่ support ภาพยนตร์ดับแสงรวีนะครับผมเอาผู้ซ้อนผู้ซ้อน
ครับก็ตื่นเต้นมาก
เล่นดีนะทำเล่นเรื่องแรกอ่ะ
ฝากไปดูในโรงด้วยนะครับ
ใช่ไหมเรื่องแรกใช่ไหม
นะครับผมที่แบบมีทั้ง gen หนึ่ง gen สอง gen สาม gen สี่ gen ห้า gen สาม gen
gen สาม gen
วันนี้ทุกคนหล่อมากหล่อความแบบนักแสดง
นี่ หล่อจริงโอ้ย นี่หล่อแล้วไม่พอตลกด้วยเป็นไงล่ะ
ก็รู้สึกว่าสนุกมากเลยครับ ก็มีซีนน่ากลัว มีซีนตลกแล้วก็มีฉาก love scene ครับ มีแบบทุกอย่างเลย enjoy มากครับ แต่จริงๆแล้วผมเป็นคนกลัวผีไม่ค่อยได้ดูเท่าไหร่
ไม่ค่อยได้ดูเท่าไหร่
ใครที่แบบอยากหาอะไรที่แบบครบรสต้องมาดูเรื่องนี้ครับ enjoy ครับผมก็ครับผมนะครับ ดีใจกับพี่ๆในค่ายครับที่ได้เล่นภาพยนตร์เรื่องแรกใช่ครับ
ซีนหวานก็มี ซีนเศร้าก็มี
แต่ว่า
แต่ว่าอะไรแต่ว่าอะไร
คุณสอนคุณลายใช่เล่นเลยนะ
เออ
ตั้งแต่แบบเฮ้ยไม่เกี่ยวไม่
<laughs>
ตื่นเต้นมากครับ เพราะว่าปกติไม่ค่อยชอบดูหนังผีครับ แต่เรื่องนี้ต้องดูจริง
ผมก็แบบรู้สึกว่าสนุกแล้วก็ตื่นเต้นไปกับฉากที่มีแบบผีออกมา ผมก็แบบกลัวมากก็แบบ
ๆกลัวยังไง
เออส่งมาอย่างไวเลย
พี่ๆดูมันดิทุกคนนะครับ gen หนึ่ง gen สอง gen สามที่มาช่วยกัน support ช่วยกันดันหลังภาพยนตร์เรื่องนี้ที่มีน้ำปิงพี่ซีNuNew แล้วก็ทุกคนนักแสดงอีกหลายท่านเลยนะครับยังไงก็ขอบคุณมากนะครับขอติดตามด้วยครับ
เขาพูดเก่งอ่ะ
ตกใจกันไหม
ตกใจเลยครับผม
ครับผม
เป็นไงบ้างชอบฉากไหนบ้างเตอร์
ชอบชอบฉากเข้าอ่ะที่แบบเราจะลงน้ำแล้วคือแบบ
อ๋อ NuNew แสดงดีมาก อันนั้น NuNew แสดงดีมาก หล่อนมาก
เตอร์ชอบฉากนั้นแล้วอะยิมครับ
ตอนที่อยู่บนเรือรู้สึกมันทั้งโรแมนติกทั้งแบบทั้งสวยทั้งแบบ
ชอบสีน้ำมันสีน้ำแบบสวย
จริงจริงพระอาทิตย์ด้วยเนาะ
ไม่เพราะเขาเล่นสีอะใช่ไหม
ภาพสวยมากๆครับฉากพี่ซีกับนิวแบบตำน้ำพริกแล้วก็แบบว่าทำแกงกันใช่
ทุกคนขำกันทั้ง
ใช่
เจมส์สุครับ
ดูเป็นซีนุนิวสุดๆจากนั้นนะน่ารัก
นิวโดนผีเข้า
ใช่ใช่
ไหนลอง
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
สามสองหนึ่ง
ถ้าใครอยากดูว่าผีเข้าแบบไหนต้องมาดูใน
เอานิดหน่อยนิดหน่อย
สามสองตาเหลือก
ได้ดิ
ใครอยาก
สอง action
ผมชอบฉากที่พี่ซี
ลงไปช่วยนิวในน้ำมันดูดีมาก
ไม่ไม่มีใครห่วงลงห่วงลอยในน้ำ
ใช่
ใช่
ครับผมครับผมฝากด้วยครับ
บ๊ายบาย
จากนั้นเธอสามสอง
ซอมบี้อ่ะ
<laughs> อันนี้เหมือนซอมบี้มากกว่า
สวัสดีครับทุกคนตอนนี้พวกเราก็ดูภาพยนตร์เรื่องดับแสงรวีจบไปที่เรียบร้อยแล้วครับทุกคน
แกเอ้ย
เพราะว่า
หนังน่ากลัวมาก
จริงๆอันนี้อันนี้ firm firm เลยผมจะบอกว่าระหว่างดูนะผีน่ากลัวแล้วไม่เท่าไหร่มันแบบว่า sound effect อิ่มด้วยใช่เพราะกินไปเยอะไง
เออ
อิ่มอกอิ่มใจไง
เออ
ตัว mood หนังตัวเนื้อเรื่องเนี่ยมันทำให้เราแบบว่ารู้สึกขนลุกอะใช่ไม่มาดู
ยืนยันได้เพราะนักข้างคอมมี่พี่เฮ้ยเฮ้ย
หางตาเราในโรงเงี้ยเวลามีคนเดินผ่านอะไรเงี้ยเราแบบอุ้ยแล้วผมก็หันไปถามถามพี่มาร์คว่าพี่มาร์ค
เป็นเหมือนกัน
ใช่ไหม
ผมว่าองค์ประกอบดีมากๆครับผมแล้วก็มันเป็นในเรื่องหนึ่งในไทยเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจมากๆครับผมยังไงก็ฝากทุกคนร่วมกันติดตามด้วยนะครับผมบอกเลยว่าไม่ผิดหวังแน่นอน
มี comedy ด้วย
มี comedy ด้วย
ใช่ mood อารมณ์แบบอารมณ์แบบอารมณ์ดีด้วยอะไรเงี้ยให้เราแบบดูด้วยความน่ารักน่ารักของตัวตัวนักแสดงด้วยอะไรเงี้ยครับ
ครับครับแล้วก็เนี่ยกราฟของหนังนี่ขึ้นมาอย่างนี้เลยนะขึ้นขึ้นขึ้นแล้วก็ลงปึ๊บแล้วขึ้นอีก
อ่า
แปลว่าอะไรแปลว่าการกำกับของผู้กำกับคนนี้ถือว่าดีมากมีหลาย mood หลายอารมณ์ซึ่งผมว่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจมาก
ใช่ใช่จริงๆแล้วเออดีใจด้วยดีใจกับเพื่อนๆนักแสดงนะดีใจกับซีนิวดีใจกับน้ำปิงดีใจกับหลายๆคนดีใจกับพี่ออฟทุกทุกอย่างครับรู้สึกว่าเรื่องนี้ออกมาทำได้ดีนะน่าประทับใจแล้วก็อยากให้ทุกคนติดตามนะครับผมครับดับแสงรวีครับ
จบไปแล้วนะครับผม
ขอบคุณสำหรับโปรเจกต์นี้มากๆเลยครับทำให้ผมได้มาเล่นภาพยนตร์เรื่องแรก
ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับผมที่ support ภาพยนตร์ดับแสงรวีนะครับผมขอบคุณพี่ออสผู้กำกับของพวกเรานะครับผมและพี่ออฟนะครับผมส้มนะครับผมวิเกตนะครับผมทีมงาน production ทุกคนแล้วก็นักแสดงทุกท่านนะครับผมตั้งใจทำภาพยนตร์เรื่องนี้มานะครับผมก็อยากเก็บไว้เป็นความทรงจำได้ให้ทุกคนดูเยอะนะครับ
ฉันจะบอกว่าฉันเก็บแก้วเก็บถังป๊อปคอร์นทุกอย่าง
ที่ support เราสองคนแล้วก็แฟนคลับนิยายนะครับผมยังไงก็ฝากด้วยนะครับภาพยนตร์ดับแสงรวีนะครับผม ยี่สิบ กรกฎาคมนี้
ดูกันเยอะๆนะครับฝากด้วยนะ
ฝากด้วยครับ
A little nonsense is what I need. Now if you wanna get the best of me, got you smiling.
แกดูแสงแฟลชดิ ดูเสียงกรี๊ด นี่นี่นี่เรามาเนี่ยทันตอนเนี้ยแต่ว่าพี่แม็กกับน้องนัทไม่อยู่ เออเออเออ
Best of us.
สามสองหนึ่ง
ครับผมวันนี้ก็มาแสดงความยินดีนะครับในรอบ gala premiere ดับแสงรวีนะครับก็ต้องบอกว่ายังไงคุณต้องไปเรียนรู้ตัวเองนะครับเพราะว่าทั้งอาหารและก็เทียนเนี่ยต่างๆ คือเขาทีมงานจัดเตรียมให้อร่อยมาก แต่ว่าที่สำคัญกว่านี้ก็คือภาพยนตร์เรื่องดับแสงรวี ถ้าคุณเข้าไปดูภาพยนตร์เรื่องนี้พร้อมกับป๊อปคอร์นของเมเจอร์ซีนีเพล็กซ์ผมบอกเลยว่าอร่อยนะฮะอ่านี่
นี่เราก็มีเราก็มี
ยังไม่ได้กินยังไงก็ฝากด้วยอันนี้นี่โถ
นี่
ที่ยื่นเข้ามานี่เหตุผลเลยนี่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 ครับ
เอ้ย
ต้องฝากไว้เลย
อันเดียวกันเลย
นะครับนี่น้องระวีพี่พระเพิงนะฮะโอ้โหดูสิฮะคุณซื้อไปเก็บสะ
อันอื่นคืออยู่ข้างล่างหยิบไม่ทันทุกคนเป็นไงวางเรียงไว้เป็นคอลเลกชันตอนนี้แบบว่ามีแบบกล่อง แล้วแต่ละที่อ่ะคือถังป๊อปคอร์นมันไม่เหมือนกันเว้ยอย่างที่แบบที่ที่ไหนเนี่ยพารากอน ถังป๊อปคอร์นมันจะเป็นทรงกลมใช่ปะ ที่แบบเมเจอร์รัชโยธินที่เซนปิ่นที่อะไรเงี้ยมันจะเป็นถังที่มันเป็น เป็นบล็อกอะเป็นเหลี่ยม แล้วก็จะมีด้านหนึ่งที่เป็นรวมด้านหนึ่งเป็นหน้าพี่ซีด้านแล้วก็อันนึงเป็นหน้า NuNew อืมก็คือต้องเก็บทั้งสองกล่องแล้วก็แก้วมีสองลายมีขนาดเล็กกับมีขนาดใหญ่มีแล้วก็มีกล่องกลมๆใช่ปะแล้วก็มีกล่องอันใหญ่ก็คือตอนนี้มี เกือบครบแล้ว ขาดอันเดียวคือกล่องที่เป็นหน้า NuNew ที่เหลือครบหมดแล้วทั้งแก้วไซส์เล็กไซส์ใหญ่สองลายทั้งถังใหญ่ทั้งกล่องพี่ซีเหลือกล่อง NuNew ใกล้แล้วทุกคน ต้องรีบไปตะเวนหาซื้อแล้วคือกล่องบางที่มันก็ไม่มีบางที่บางที่มันก็เป็นกลมๆอะไรอย่างเงี้ยเออต้องไปตามหา วันนี้ก็ไปตามหามาแต่ว่ามีแต่ลายพี่ซี ไม่มีลาย NuNew ทุกคน นะดูต่อ
ได้นะ แล้วก็เวลาคิดถึงภาพยนตร์เรื่องนี้คุณก็หยิบมาดูได้เรื่อยๆ มันสนุกจริงๆนี่บ้านดูมันดิของเราครบ ยี่สิบเอ็ด คนแล้วนะครับ ซึ่งถ้ารวมพี่ออฟก็เป็น ยี่สิบสอง คนต้องบอกว่าเป็นบ้านที่อบอุ่นมากนะฮะแล้วก็เป็นบ้านที่เพิ่งจะเปิดบ้านหลังใหม่เลยทำบุญบ้านล่าสุดไปด้วย
เสียงตากล้องขำวะ
ดังนั้นนะผมก็เชื่อว่าครอบครัวนี้จะอบอุ่นยั่งยืน และก็เจริญยิ่งๆขึ้นไปครับ
ดีจัง นี่ Official Trailer ดูอย่างทุกคน โอ้นะคะก็ถือว่าเป็น เป็นหนังผีเรื่องแรกเลยมั้งที่เข้าไปดูอย่างมีความสุขแล้วก็ออกมาอย่างมีความสุขฉันงงมากเพราะว่าอะไรเพราะฉันแทบจะไม่เห็นหน้าผีเลยฉันแบบ อ่ะจะมาแล้วใช่ไหมล่ะ และอีกอย่างหนึ่งคือ ผีจะมาทุกครั้งที่ ราวี ถอดสร้อย ถอดสร้อย มาเลย ตอนมืด ยกเว้นไม่อยู่ฉากหนึ่งที่มันบ้าออกมาอย่างนี้ทุกคนอันนั้นรอบแรกรอบที่ดูรอบแรกหลบไม่ทันแต่รอบสองไม่ได้แอมฉันหลอกอย่างนี้เออนะคะทุกคนถ้าใครไม่อยากดูแล้วแบบกลัวปิดตา ต้องไปดูหลายๆรอบเพราะว่าเราก็จะแบบลืมตาดูได้แบบ มีความสุขแล้วปิดตาแค่ช่วงที่มันจะมาแค่นั้นเออนะคะแค่นี้ก็ happy แล้วเราก็ไปดูหลายๆรอบก็แค่นั้นเองใช่ไหมล่ะเออนะคะแล้วก็นี่เก็บแก้วเก็บถังป๊อปคอร์นนะคะถังป๊อปคอร์นถังใหญ่อะตั้งแต่เข้าวันแรกอะยี่สิบกรกฎาคมจนถึงวันนี้ป๊อปคอร์นยังไม่หมดเลยกินไม่ไหวจริงๆทุกคนกินทุกวันพยายามกินทุกวันวันละนิดแต่มันไม่หมดนะคะอ่ะโอเคประมาณนี้แล้วก็สำหรับ Behind ก็อย่างที่คิดไว้ว่า สนุกสนานนะคะเบื้องหลังแล้วก็มีการแบบถามความรู้สึกแบบทีละ gen ด้วยน่ารักมากแบ่งเป็นหนึ่ง สอง สามไปเลยอย่างนี้ใช่ไหมจะได้เก็บให้มันแบบว่าครบถ้วนคือน่ารักมากน่ารักทุก gen เลยนะคะแล้วก็มีความเท่มีความตลกเรียกได้ว่า ดูมันดิเป็นอีกค่ายหนึ่งที่ศิลปินในค่ายคือแบบ ครบอะมีครบทุกรูปแบบอะไรเงี้ยเออทุกคนเราก็เลยชอบมากๆสำหรับอย่างที่บอกไปว่าเจนสามเนี่ยยังไม่เคยเห็นเขาอยู่ด้วยกันเพราะว่าเรายังไม่ได้ดูไลฟ์นะคะก็กะไว้ว่าเดี๋ยวจะมาตามเก็บมีใครอยากดูไหมไลฟ์หรือว่าทุกคนดูกันไปหมดแล้วอะไรอย่างนี้ก็ถ้าเกิดว่าทำ reaction อาจจะแบ่งเป็นสักคลิปละชั่วโมงนึงประมาณเนี้ยเออนะคะถ้าเกิดว่ามีใครอยากดูก็มาคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะคะทุกคนสำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งด้วยแล้วมาเจอกันใหม่ reaction หน้าวันนี้ไปก่อนค่ะบ๊ายบาย